จีนเอาอัด
โอเค แม่จัดให้ครับ ขอบคุณครับก่อน
เอาไปอัพ
ไป
ลูกชายบอกอยากกินข้าวผัดแม่จัดให้จ้า แม่ได้ซื้อปลาหมึกมาเจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็ กุ้งอีกหนึ่งร้อยบาท จัดให้จุกๆไปเลย วันนี้แม่จะผัด นี่ค่ะ ก็แล้วก็มีกุ้งสดๆเลย แล้วก็มีปลาหมึก สดๆ วันนี้แม่จะผัด ข้าวผัดทะเลให้ลูกชายกินนะคะ แม่บุ๋มก็ได้มาการทำการหั่นปลาหมึก แล้วก็แกะกุ้งเสร็จลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นหอม เพื่อที่จะโรยหน้าแล้วก็ตำกระเทียม แล้วก็เอากระเทียมไปเจียวตามด้วย ใส่ไข่สองฟอง แล้วก็มาหั่นแครอท ใส่แครอทลงไปด้วยเพื่อสร้างสีสันนะคะ แล้วก็แครอทนี้มีประโยชน์ เนาะจะได้ลูกชายจะได้กินผักไปด้วย แม่ก็ได้ผัด ผัดกระทะใหญ่ๆไปเลย หลังจากนั้นเราก็ปลาหมึกกุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาหมึกกุ้งที่เรา ลวกไว้แล้ว แล้วก็ทำการใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยต้นหอม เราหั่นต้นหอมไว้แล้วก็ใส่ลงไปเลย แครอทแครอทใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปรุงตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟจ้า แล้วเราก็มาทำพริกน้ำปลา ลูกชายบอกอยากกินพริกน้ำปลา แต่ว่า ไม่กินพริกนะ จะกินน้ำปลากับมะนาว แต่ว่าต้องต้องใส่พริกด้วย มันจะได้มีความเผ็ดเล็กน้อย ก็ใส่ลงไป ใส่ถ้วย แม่ก็เลือกถ้วยใบนั้นใบนี้ใบนี้ใบนั้น เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมลงไปด้วย แล้วก็ปรุงพริกน้ำปลา ที่จะเอามาใส่ข้าวผัดของเรา ในวันนี้ ลูกชายบอก อืม หอมแล้วแม่ หอมแล้วแม่ ว่างั้น เดี๋ยวแม่ทำพริกน้ำปลาให้ลูกชายแป๊บเดียวนะครับ ลูกชายรอกินเลย ลูกชายบอก ได้ครับผม นี่จัดจานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีใส่ปลาหมึกจุกๆ แล้วก็กุ้งจุกๆไปเลย น่าทานไหมคะ วันนี้มากินข้าวผัดกับลูกชายกันเด้อ
เสร็จแล้วครับข้าวผัดลูกชาย น่ากินไหม
เอาไปกิน
ว้าว เดี๋ยวแม่ไปส่ง ลูกชายบอกก่อนว่าน่ากินไหม น่ากินมากครับบอกสิ
อาจีนมากครับ โอ